มาคุยเรื่องสหรัฐหน่อยแล้วกันนะ หลังจากที่พี่ไบเดนไปแล้วเนี่ยนะคุณปู่ไปแล้วก็คุณป้ามาแทนนะ
อ่า
เฮ้ย
กัมลาแฮร์ริสเนี่ย
จะไปเรียกคุณป้าได้ยังไง
ป้าไหม
อ่าอาจอาจจะ
นะไม่ป้า
คุณพี่อ่ะคุณพี่แล้วกัน
ป้า
อาจจะคุณอา
พี่ต้องเรียกแกว่าน้องด้วยอายุเท่าไหร่เองห้าสิบเก้าเอง
อ๋อ
นะ ถูกไหมอาจารย์
ครับครับคุณอาแล้วได้ได้ได้ครับครับ
ต้องเรียกพี่กำมลา
แต่ดูดูทรงก็ไม่เลวนะอาจจะเป็น
พี่เลยนะ
game change นะอาจารย์ทำเป็นเล่นไป
ครับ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 ก็ ท้าทายมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าเอ่อทั้งสองฝ่ายก็ดูค่อนข้างเอ่อเหมือนกับน่าสนใจใช่ไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็คุยกันมาตลอดว่าถ้าเป็นคุณไบเดนกับคุณทรัมป์ก็เหมือนสองผู้เฒ่าแข่งกันมันก็ดูไม่มีอะไรใหม่แล้วมันก็ดูเอ่อเนี่ยเนี่ย <laughs> มีแต่ความทะมุทะมึนทะมึนนะฮะพอคุณแฮร์ริสเข้ามาคาเมล่าแฮร์ริสเนี่ยเข้ามาก็ดูมีคนหนุ่มสาวมากขึ้นนะครับผมนะฮะก็เอ่อก็ยังน่าเอ่อเรียกว่าดูดูมีมี
อืม
energy มากขึ้นนะฮะในฝั่งของเดโมแครตก็ดูมีการตื่นเต้นกันนะครับผมนะฮะแต่ว่าถ้ามามองในภาพของตัวนโยบายนะครับผมอาจจะเรียกว่าไม่ได้แตกต่างจากสมัยคุณไบเดนมากนักนะครับผมนะมาเอ่อ
อืม
คือคือก่อนก่อนที่จะลงในเรื่องนโยบายนะครับผมที่ที่ได้เตรียมมาเนี่ยก็อาจจะแตะในเรื่องของภาพแคมเปญก่อนละกันนะฮะว่าแคมเปญหรือว่าแนวทางการหาเสียงต่อไปเนี่ยเท่าที่เห็นในวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยคุณแฮร์ริสเนี่ยน่าจะเป็นใช้ในทำนองเรื่องของความจุดเด่นของของของท่านที่เป็น อัยการสูงสุดของพรรคของ
อืมอืม
รัฐแคลิฟอร์เนียใช่ไหมฮะก็คือในการที่จะ ว่าความหรือว่าการที่จะกล่าวหาคุณทรัมป์ที่ที่ที่ดูว่าเป็นผู้ต้องหาเป็นผู้เป็นเป็นผู้กระทำความผิดนะครับผมในในคดีต่างๆที่โดนฟ้องไปโดยเฉพาะยิ่งคดีที่ที่เราเคยคุยกันเรื่องเรื่องการให้เงินกับนักแสดงหนังผู้ใหญ่อะไรที่ที่เคยได้เล่าไปกันใช่ไหมฮะก็อาจจะเป็นประเด็นนั้นมากกว่าแต่ว่าถ้ามาดูในเชิงของแนวนโยบายนะครับผมก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้พูดในเรื่องของ
อ่า อืม
Trumponomics ไปใช่ไหมฮะ
ครับ
Trumponomics สองซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ยผมก็มองภาพว่า หลายฝ่ายกังวลว่ามันจะเป็นความเสี่ยงที่มากขึ้นในแง่ของเงินเฟ้อนะครับผมเพราะว่า ตัว นโยบายของรัฐบาลทรัมป์เนี่ยนะฮะที่ในยุคใหม่เนี่ยก็คงจะทั้งในเรื่องของการขึ้นภาษีสินค้าจากจีน หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
จากทั่วโลก สิบเปอร์เซ็นต์ การในประเทศแรงงานต่างชาติที่ผิดกฎหมายออกไปหรือว่าการลดภาษีเงินได้นิติบุคคลและก็บุคคลธรรมดาเป็นการถาวรอะไรต่างๆก็อาจจะทำให้ทั้งเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นหรือว่าทำให้การขาดดุลการคลังมากขึ้นตัวบอนด์ยิลด์สูงขึ้นอะไรต่างๆซึ่งอันนี้คือที่ตลาดมองแต่ว่า
อืม
ตัวในมุมมองของทาง InnovestX เนี่ยก็มองภาพว่าอาจจะทำไม่ได้ทั้งหมดซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เป็นผลทำให้ในเรื่องของเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นบ้างนะก็อาจจะเพิ่มขึ้นบ้างแหละนะฮะแต่ว่าไม่ได้มากนะก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านหมายถึงคุณทรัมป์ถ้าเผื่อได้เป็นประธานาธิบดีจริงเนี่ยจะ ทำขนาดไหนโดยเฉพาะการขึ้นภาษีสินค้าทั่วโลก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งอันนี้คือถือว่าค่อนข้างแรงนะครับผมแล้วก็จะทำให้เงินเฟ้อขึ้นมาค่อนข้างมากนะฮะก็อันนี้คือคือฝั่งของคุณทรัมป์นะในฝั่งของคุณแฮร์ริสนะครับผมก็ผมสรุปได้เป็นหกเอ่อ
อืม ครับ
policy หลักนะครับผมนะฮะเอ่อ policy แรกหรือว่าแนวนโยบายแรกก็คือเรื่องของการกำกับดูแลธุรกิจขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งแน่นอนในฝั่งของเดโมแครตเนี่ยเขาค่อนข้างต่อต้านธุรกิจขนาดใหญ่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็คุณไบเดนเนี่ยจะเป็น
อืม อืม
pro สหภาพแรงงานนะฮะแต่ว่าคุณ คุณคาเมล่าแฮร์ริสเนี่ยนะเธอเป็น อัยการสูงสุดมาก่อนใช่ไหมของรัฐแคลิฟอร์เนียแล้วก็ค่อนข้างในมุมมองในแง่ของการเป็นปฏิปักษ์ต่อธุรกิจขนาดใหญ่นะครับผมก็เห็นว่าจ่ายภาษีน้อยเกินไปให้โบนัสผู้บริหารมากเกินไปอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็สมัยที่เธอเป็นอัยการสูงสุดของรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็
ครับ อืม
ก็เธอได้ฟ้องพวกธนาคารต่างๆพวก เจ พี เจ พี Morgan Chase นะครับ Bank of America Citigroup แล้วก็พวก
อืม
Standard and Poor's ที่เป็น เอส แอนด์ พี ที่ทำ Credit Rating นะฮะแล้วก็
ครับ
รวมถึงว่าด้วยความที่เธอเก่งนะครับผมก็ชนะจะเรียกว่าชนะก็ไม่เชิงก็เพราะว่าบริษัทเหล่านั้นก็ยอมความแล้วก็จ่ายเงินให้กับรัฐมาเป็นหลายร้อยล้านดอลลาร์นะครับผมฉะนั้นภาพเนี่ยในมุมมองเธอก็จะค่อนข้างที่จะแอนตี้บริษัทขนาดใหญ่ นะฮะฉะนั้นถ้าเผื่อ
อืม เขาก็เน้น middle class อะเนอะ
ใช่ใช่ใช่เน้นเน้น middle class ใช่แล้วก็ เน้นกับประชาชนนะฮะก็ก็อาจจะ anti Wall Street นิดๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ก็เป็นไปได้ว่าในยุคของรัฐบาลของคุณแฮร์ริสเนี่ยตัวกฎระเบียบอาจจะเข้มงวดมากขึ้นนะครับผมนะซึ่งแต่ก็เอาจริงๆแนวนโยบายนี้ก็อาจจะไม่ต่างจากไบเดนแล้วก็พอ พอจริงๆก็อาจจะทำได้ไม่ไม่ไม่ง่ายใช่ไหมครับเพราะว่าพวกเนี่ยพวกที่ผมกล่าวชื่อบริษัททั้งหลายเนี่ยก็เป็นคนบริจาคเงินให้กับแคมเปญทั้งนั้นแหละใช่ไหมครับเพราะธุรกิจ
อืมอืม
อืมใช่ครับ
ใหญ่ๆเขาก็ก็เขาก็เป็นแคมเปญทั้งนั้นให้เงินทั้งนั้นนะฮะสปอนเซอร์อันที่สองก็นโยบายที่สองก็คือเรื่องของการเป็นผู้อพยพเรื่องนโยบายผู้อพยพเข้าเมืองอันนี้เรียกว่าเป็นเป็นจุดอ่อนของคุณแฮร์ริสก็ว่าได้นะเพราะว่าเข้ามาใหม่ๆตอนนั้นก็ได้รับการ assign ว่าให้ไปดูในเรื่องของการผู้อพยพเข้าเมืองแล้วก็ แนวนโยบายของเธอก็จะเป็นในเชิงของการที่จะให้ ความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจกับประเทศ ที่อพยพเข้ามาว่าของที่ผู้ผู้ที่อพยพเข้ามา อย่างเช่นพวกคิวบาโคลัมเบีย เวเนซุเอลาเอกวาดอร์นะฮะก็จะเป็นในทำนองนั้นมากกว่าที่จะไปคุมเข้มๆมากหรือว่าจะไปเอาคนไล่ ผู้อพยพเข้ามาเนี่ยที่ผิดกฎหมายนี่ออกไปนะครับผมฉะนั้นพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่เรียกว่าในในภาพอย่างนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงในแง่ของการที่จะไล่คนออกเหมือนสมัยเหมือนเหมือนนโยบายของคุณทรัมป์นะฮะฉะนั้นภาพอย่างนั้นก็เรื่องของความกังวลเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยก็คงจะไม่เยอะขึ้นเพราะว่าคนก็กังวลใช่ไหมเพราะไล่คนออกก็อาจจะทำให้แรงงานขาดแล้วก็ข้าวของหมายถึงก็ต้องธุรกิจก็ต้องหาแรงงานมากขึ้นข้าวของก็จะแพงขึ้นอะไรประมาณเนี้ยก็ก็ในภาพนี้นะฮะก็ก็อาจจะไม่ไม่ได้เกิดภาพเช่นนั้นนะฮะก็พวกผลตอบแทนพันธบัตรซึ่งจะสะท้อนกับเงินเฟ้อก็จะไม่สูงขึ้นมาก
อืม ครับ
ประเด็นที่สามด้านสาธารณสุขนะครับผมก็ คุณแฮร์ริสเนี่ยค่อนข้างสนับสนุนในด้านสวัสดิการก็ก็เป็นหลักการของเดโมแครตนะครับผมแล้วก็ เธอก็มุ่งเน้นในเรื่องของ Medicare for All นะฮะแล้วก็
อืม
จะเป็นการเปลี่ยนระบบการรักษาพยาบาลจากประกันเอกชนมาเป็นในเรื่อง มาเป็นโครงการที่ดำเนินโดยรัฐบาลนะครับผมนะโดยในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็เธอตอนนั้นสมัครลงชิงประธานาธิบดีแข่งกับคุณไบเดนนะฮะแต่ว่าก็ออกค่อนข้างออกก่อนนะนะก็เรียกว่าเป็นนโยบายที่สนับสนุนมากกว่าไบเดนหน่อยหนึ่งด้วยซ้ำในการเข้าถึง Medicare หรือว่าระบบประกันสุขภาพของอเมริกาได้มากขึ้นนะซึ่ง
อืม ครับ
อันนี้มันก็ดีต่อประชาชนนะฮะแต่มันก็จะเป็นผลเสียต่อธุรกิจกลุ่มการแพทย์นะครับเพราะว่าเขาก็จะรัฐบาลก็จะไปกดพวกค่ายาค่าอะไรต่างๆนะครับผมนะฮะฉะนั้นบริษัทยาอาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้แต่ประชาชนก็อาจจะได้ประโยชน์ในตรงนี้นะครับผมนะฮะ ประเด็นที่สี่ด้านการค้านะครับผมซึ่งการค้าเนี่ยค่อนข้าง
อืม
ก็คือเธอเนี่ยอาจจะไม่ เรียกว่าต่อต้านการค้าเสรีมากกว่าคุณไบเดนละกันนะครับผมนะ ถึงแม้จะไม่เท่าคุณทรัมป์ก็ตามนะก็เธอก็คัดค้านในเรื่องของข้อตกลงการค้าเสรี ที่สมัยคุณทรัมป์ทำนะฮะก็คือตัว ยูเอส
อือฮึ
เอ็ม ซี เอ ข้อตกลงระหว่างอเมริกาเม็กซิโกแคนาดานะที่เคยเป็น นาฟตา แต่ว่าทรัมป์เขายกเลิกแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นอันนี้ซึ่งตอนนั้นที่เขาเป็นประธานาธิบดีเขาก็พยายามให้อเมริกาได้ประโยชน์มากขึ้นนะฮะแต่ว่า
อืม
ตัวคุณแฮร์ริสเนี่ยก็บอกว่า เรื่องของสิ่งแวดล้อมนี่ยังไม่ชัดเจนนะก็เลยไม่ไม่เห็นด้วยและสมัยตอนที่ทำ ที พี พี นะครับผมซึ่ง สมัยนั้นเนี่ย ก็ตั้งแต่สมัยของคุณโอบามาอะไรต่างๆนะคุณแฮร์ริสก็ไม่ได้เห็นด้วยนะก็คัดค้าน ยู เอส เอ็ม ซี เอ เอ้ยโทษครับตัว ที พี พี นะไอตัวความร่วมมือมหาสมุทรแปซิฟิกที่ที่ในที่สุดก็ล่มไปแล้วก็มาเกิดอันใหม่เนี่ยนะครับผมก็
อืมอืม
คุณแฮร์ริสนี่สรุปว่าก็คือค่อนข้างต่อต้านการค้าเสรีมากกว่าแต่ว่าแน่นอนก็คงไม่ได้แบบคุณทรัมป์ที่ไปขึ้นจะบอกว่าจะไปขึ้นภาษีเขานะครับผมนะ
อ่า ครับ
ซึ่งอันเนี้ยก็น่าจะเป็นทำให้การค้าไม่ได้เปลี่ยนไปจากปัจจุบันมากนักนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นภาพว่าพอ อเมริกาเขาทำสงครามการค้ากับจีนจีนก็ส่งออกไปอเมริกาได้น้อยลงก็หันมา
อืม
ลงทุนหรือว่าหันมาส่งออกมาไทยแล้วก็ให้ไทยส่งออกไปอเมริกามากขึ้นก็จะเห็นว่าเราส่งออกไปอเมริกาดูเหมือนจะมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าก็ได้ด้วย expense หรือว่าด้วย ต้นทุนที่เราได้การส่งออกไปจากจีนน้อยลงนะครับผมก็ก็ภาพก็จะเป็นอย่างนี้มากขึ้นธุรกิจจีนก็จะมาลงทุนในไทยมากขึ้นนะฮะก็
อืม
ก็อาจจะดีแต่ว่าก็คงต้องดูว่าเราในฐานะประเทศที่รับการลงทุนเนี่ยตัวเรื่องของการจ้างงานอะไรต่างๆจะได้มากขึ้นไหมนะครับ อันที่ห้านะครับผมก็คือในเรื่องของตัวประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมสภาพภูมิอากาศเนี่ย
ครับ
คุณแฮร์ริสเนี่ยค่อนข้าง pro ในเรื่องของ climate เรื่องของ climate change เนี่ยค่อนข้าง pro มากกว่าคุณไบเดนซะด้วยซ้ำก็
อืม
สนับสนุนตัวสิ่งที่เรียกว่า Green New Deal นะฮะก็คือมาตรการสนับสนุนพลังงานสะอาดให้งบประมาณหนึ่งล้านล้านดอลลาร์ในไปกับเรื่องของการเครดิตภาษีลด อี วี เงินช่วยเหลือเงินกู้เพื่อพลังงานสะอาดอะไรต่างๆแล้วก็เรียกว่าแบนในเรื่องของการขุด shale gas shale oil นะฮะไอ้ที่การขุด ใช้เทคนิคเรื่องของน้ำผสมสารเคมีผสมทรายนี่อัดลงไปในชั้นหินดินดานที่เรียกว่า shale shale rock เนี่ยนะฮะจุดเข้าไปแล้วก็ดูดน้ำมันก็ขุดเข้าไปรูเดียวแล้วทะลุออกไปได้เยอะนะฮะซึ่งอันนี้เป็นเทคโนโลยีสมัย ของของอเมริกานะครับผมนะก็แล้วมันมันดีตรงที่มันดูดน้ำมันได้เยอะทีเดียวแต่ว่าข้อเสียก็คือมันทำให้สิ่งแวดล้อมแถวแถวนั้นอาจจะเสียไปเพราะว่ามันมัน มีน้ำกับสารเคมีใช่ไหมก็เธอก็ไม่เห็นด้วยตรงนี้อย่างชัดเจนนะคุณไบเดน ยังยังกลางๆหน่อยๆนะบอกว่าถ้าเป็นของรัฐเนี่ยอาจจะทำได้แต่ของเอกชน ไม่อยากให้ทำนะฮะฉะนั้นพอเป็นภาพเช่นนี้เนี่ยการสนับสนุนในเรื่องของพลังงานสะอาด อี วี Clean Energy ก็แน่นอนว่าสมัยของเธอก็น่าจะยังอยู่ต่อไปส่วนสุดท้ายเรื่องภาษีนะครับผมก็แน่นอนของทรัมป์นี่เขา จะลดภาษีใช่ไหมของเธอนี่ก็คือจะยกเลิกการลดภาษีนะครับผมก็ถ้าเผื่อ ตัว ถ้าเธอได้เป็นประธานาธิบดีในปีหน้านะครับผมที่ตัวเรื่องของนโยบายการลดภาษีของทรัมป์เนี่ยหมดไปเนี่ยแกก็ คุณคุณแฮร์ริสเนี่ยก็จะให้ภาษีขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีการลดหย่อนภาษีเพิ่มในในฝั่งของผู้ที่มีรายได้น้อยนะต่ำกว่า สี่แสนดอลลาร์นะครับมีการเครดิตภาษีอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะมี
ฮะ
expense ในการที่ไปเก็บภาษีธุรกิจขนาดใหญ่หรือว่าคนร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นนะครับผมนะก็ภาพเหล่านี้ก็อาจจะเป็นทำให้การความคาดหวังในแง่ของการขาดดุลการคลังผลตอบแทนพันธบัตรไม่ได้สูงขึ้นมากแต่ว่าอาจจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐอาจจะชะลอลงจากเรื่องของการที่ธุรกิจโดนเก็บภาษีมากขึ้นครับอันนี้ก็คือภาพทั้งหมดนะโดยรวมสรุปของคุณแฮร์ริสเนี่ยก็คือค่อนข้างเหมือนเดิมเหมือนคุณไบเดนอาจจะดู
อืม
pro กว่าคุณไบเดนหน่อยๆในเรื่องของ ตัวสิ่งแวดล้อมนะครับผมแล้วก็เรื่องของสวัสดิการประชาชนแต่ว่าในเรื่องของแนวนโยบายด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะยิ่งการเก็บภาษีจากคนรวยหรือว่าธุรกิจขนาดใหญ่ดู
อืม
แกก็จะหรือว่าท่านก็จะมีความคิดที่จะ เก็บค่อนข้างมากกว่าครับผมครับก็อาจจะไม่เป็นประโยชน์ต่อในเรื่องของธุรกิจไม่ pro business มากนักครับผมครับ
ครับนะแต่ระหว่างนี้เอ่อจนกว่าจะเดโมแครตจะเป็นทางการจะรณรงค์หาเสียงเนี่ยเอ่อคุณพี่ก
อืมอืม
ครับ
บาราเนี่ยอาจจะมีนโยบายอะไรเด็ดๆก็ได้นะอาจารย์นะ
ก็ก็
อาจารย์คิดว่ามีไหมหรือว่าอาจจะต้องดำเนินรอยตามไบเดนก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา
เดี๋ยวต้องคอย ได้ ก็ก็น่าน่า ส่วนใหญ่น่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่ใกล้กันเพราะว่า
ครับ
เธอก็มากับคุณไบเดนมาใช่ไหมฮะแต่ว่าอย่างที่ผมได้เรียนไปก็คือมุมมองโดยส่วนตัวของของ คุณแฮร์ริสเนี่ยค่อน ข้างออกจะ pro เรื่องของสวัสดิการเรื่องของ
อืม
ประชาชนมากกว่านะครับอย่างหนึ่งที่ที่เมื่อกี้ไม่ได้เรียนก็คือเรื่องของการ abortion หรือว่าการทำแท้งเนี่ยนะฮะแกก็คือ ในมุมมองของเดโมแครตเนี่ยเขามองว่ามันเป็นสิทธิเสรีภาพของร่างกายของ
อ่า
สุภาพสตรีนะฮะที่จะมีการที่จะ ทำยังไงก็ได้กับร่างกายของตนเองฉะนั้นถ้ามองในภาพเช่นนี้เนี่ย เธอก็จะอาจจะเรียกว่ามาสนับสนุนในด้านนี้มากขึ้นซึ่งในอเมริกาเนี่ยประเด็นนี้เป็นประเด็นที่อ่อนไหวแล้วก็คุณทรัมป์เนี่ย
อืม
ในฐานะที่เป็นริพับลิกันซึ่งเขาเป็น conservative กว่าเนี่ยเขาก็ พยายามบีบ โดยการผ่านในเรื่องของศาลเนี่ยให้ ศาลในแต่ละมลรัฐเนี่ยให้ยกเลิกกฎหมายที่ทำแท้งโดยเสรีนะครับผมฉะนั้นคนอเมริกันหลายส่วนโดยเฉพาะสุภาพสตรีแล้วก็คนรุ่นใหม่นะฮะก็อาจจะไม่ชอบในในประเด็นนี้พอถ้าเธอเข้ามาหมายถึงคุณแฮร์ริสเข้ามาแล้วก็มาผลักดันในประเด็นนี้มากขึ้นเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้คะแนนนิยมจากคุณจากจากสุภาพสตรีแล้วก็คนรุ่นใหม่มากขึ้นในในประเด็นนี้ด้วยครับครับ
อืม อืมแต่เท่าเท่าเท่าที่ดูวันสองวันหลังจากเขาประกาศตัวเนี่ยเขาจะพุ่งเป้าไปที่โจมตีทรัมป์ในในเชิงเอ่อพฤติกรรมอะ
อืม อ่า
ในอดีตของทรัมป์เพื่อจะชี้ให้เห็นจุดอ่อนของทรัมป์ว่าเป็นคนตลบตะแลงเป็นคนแบบเอ่อมีปัญหาเรื่องชู้สาวมีเอ่ออะไรอย่างเงี้ยเป็น
ใช่ ใช่ ใช่
ครับ
อำนาจนิยมอะไร
ใช่
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมก็เพราะว่าเพราะว่าอย่างที่ได้เรียนตอนต้นว่าเธอก็จะใช้จุดแข็งของของเธอในการเป็นอัยการสูงสุดนะในการที่เป็นอัยการที่สามารถที่จะบี้ขนาดบริษัทใหญ่ๆยังแพ้คดีความเลยใช่ไหม
อืม อืมอืม
จะจะภาษาอะไรกับทรัมป์ซึ่งทรัมป์ก็ดู ดูหงอยๆไปนะครับพอพอมีคุณแฮร์ริสขึ้นมานะเพราะว่าก็มีอันนี้เป็นคุยเล่นๆก็คือมีข่าวเหมือนกันว่าสมัยก่อนที่คุณทรัมป์ยังไม่ได้เป็นประธานาธิบดีประมาณปีสองพันหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็เคย สนับสนุนนะฮะหมายถึงให้เงินบริจาคสนับสนุนคุณแฮร์ริสในการชิงตำแหน่งอัยการสูงสุดของแคลิฟอร์เนียด้วยเช็คประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์อะไรประมาณนี้มั้งลงชื่อทรัมป์กับ
อืมอืม
กับ ภรรยาท่านสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเออนั่นแหละนะนะก็ก็ให้
ครับ
<laughs> ครับก็ตลกดีนะครับผมจริงๆคนคนข้างบนคนชั้นสูงเนี่ยเขาก็เป็นเป็น connection กันหมดแหละนะครับผมมันก็มันก็ไอไอที่ทะเลาะกันก็เป็นหน้าฉากที่ที่ให้เห็นแค่แค่นั้นเองนะครับผมครับครับ
อืมอืมแต่ไม่รู้ไม่รู้มันจะทันไหมนะภายในสามเดือนที่จะตีตื้นคะแนนกลับมา
อืมอืม ใช่
ผมว่า
นะ
ก็อันอันนี้ใช่ใช่คือคือใน โพลเนี่ยก็คุณทรัมป์นะฮะถ้าเป็นโพลที่โพลที่นั่นก็คือพอหลังจากคุณคาเมลคุณไบเดนสละให้คุณแฮร์ริสเนี่ยก็โพลก็ตีตื้นขึ้นมาแต่ว่าคะแนนก็ยังห่างกันอยู่ประมาณ สามสี่ คะแนนอย่างน้อยนะครับผมฉะนั้น ก็คงต้องดูกันโดยเฉพาะใน swing state ในใน state ที่ในมลรัฐที่เป็นรัฐเวียงเวียงกันอยู่อย่างเพนซิล
อืม
วาเนียอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คงคงต้องดูมากขึ้นในจุดนั้นนะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับตัว choice หรือว่าที่เขาจะเลือกว่า วี พี หรือว่ารองประธานาธิบดีของคุณแฮร์ริสเนี่ยว่าจะเลือกใครมา run มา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 ชิงตำแหน่งเป็นรองประธานาธิบดีคู่กันนะครับผมซึ่งหลายฝ่าย
อืม นะอันนี้ก็จะเป็นไม้เด็ดอีกไม้หนึ่งเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ซึ่งส่วนใหญ่ก็ ที่พูดกันก็น่าจะเป็นตัว ผู้ว่าการรัฐที่เป็นรัฐ swing state นี้หรือหรือไม่ก็เป็น
อืมอืม
วุฒิสมาชิกในรัฐเหล่านี้ครับผมครับครับ
ครับ
ครับผม
อะไรเอ่อในแง่เศรษฐกิจโลกนี่ทรัมป์ดีหรือฮะเอ่อแฮร์ริสดี
ครับ คือจริงๆถ้าถ้าถ้ามุมมองผมที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับผมผมแล้วมองในเชิงนโยบายจริงๆนโยบายของทรัมป์เนี่ยออกจะ pro business มากกว่าตัวอย่างที่ได้เรียนไปตอนต้นตอนตั้งแต่คราวที่แล้วว่า
อืม อืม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 
ทรัมป์เขาเป็น two one in two out ใช่ไหมฮะก็คือพยายามลดกฎระเบียบให้ได้มากขึ้นแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยมันก็ในช่วงที่ทรัมป์อยู่เนี่ยกฎหมายทางด้านการเงินด้านอะไรต่างๆก็มีการผ่อนคลายลงนะฮะซึ่งซึ่งมันดีในแง่ของการทำธุรกิจแต่ว่าแน่นอนมันก็คือเสี่ยงมากขึ้นในเรื่องของ
อ่า
โอกาสที่จะเกิด วิกฤตหรืออะไรได้เพราะว่าพอกฎระเบียบน้อยลงการทำธุรกิจมันง่ายขึ้นมันก็อาจจะมีช่องว่างมีอะไรต่างๆที่ที่ที่นำไปสู่ในเรื่องของวิกฤตนะครับผมก็ต้องเรียนตรงๆแต่ว่าในเชิงของธุรกิจเนี่ยพอกฎระเบียบน้อยในการทำธุรกิจมันก็จะคล่องตัวมันก็สามารถทำให้เศรษฐกิจไปได้ค่อนข้างมากกว่าตรงนั้นแต่ก็คุณทรัมป์ก็จะเสี่ยงมากในเรื่องของ
ครับ
ภาษีนะไอ้ไอ้ตัวการ
สงครามการค้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่าได้ครับได้ครับ
สงครามการค้าอะไรเงี้ยซึ่งโอ้ถ้าขึ้น
นะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานี่ก็มหาศาลแน่นอนครับผมครับ
ครับ